ดอกไม้ยายเร็ว
เป็นไรแล้ว
โอ้โอ้อย่าซึ้งลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเอาให้ยายเอาให้ยายลูกเอาให้ยายเร็วให้
เอาให้ยายลูกให้ยาย
ให้ยายเร็วให้ยายให้ยาย
ยายเร็ว
ให้ยายเลย
อ่ะกอดยายหน่อยกอดยายหน่อย
คนเก่งคนเก่งนะให้เป็นเด็กดีนะครับ
เออ
ให้หนูเป็นเด็กดีนะคะเป็นเด็กเรียนเก่งนะลูกนะ
แล้วลูกจะร้องทำไมอะล
เป็นเด็กน่ารักนะลูกนูะลูกไม่ร้องนะครับ
ก
โอ้ของน้องสวยจังไหนดูดิอ่านให้ยายฟังสิอ่านให้ยายฟังสิลูกอ่านให้ยายฟัง อ่ะ
สันวันแม่ ยายที่รัก
โอ้ น่ารักจังลูก อืม สวยของน้องสวย เออไม่ต้องร้องอ่าอ่าพี่สาฟิน อ่าพี่สาฟินก็เป็นเด็กดีนะครับ
ขับยายด้วยติลูกขับยายด้วย
อ้าวอืม เป็นเด็กดีทั้งสองคนนะครับ นะครับ
โอเค
ต้องเป็นเด็กน่ารักนะครับ
โอเค
ไม่มี ไม่มีร้องลูกไม่มีร้องร้องลูกจะร้องทำไมไม่ต้องร้องลูกโอ้ไม่ต้องร้อง
โอ้ไม่ต้องร้องเลยลูก
เก่งมากเลยเก่ง